ไปที่สองโกเปล่า อยากซ้อมมาแล้วแต่พอเราได้
นั่นไงอาจารย์รอง พี่เป้
ยกพี่นัทกระดกข้ามหัว
ติดพี่บิ๊กพี่บิ๊กได้ให้ที่พี่เป้โดนบีบเร็ว
บีบปีบ
พี่เป้ให้มาที่พี่ท็อป พี่ท็อป พี่ท็อปให้มาที่พี่เบอร์11
ยิง
ลูกนี้เอ้าปั๊มยังได้อยู่
ยิง
สวย
เฮ้ยสวย
ยิง นี่เข้า
เอ้ย
แอนบอล
อ๋อ ไอ้นี่ไงคูคูเรย่า
เฮ้ยได้นะนะห่างนี่ได้พลาดได้เลยนะ
ขวาใส่ซ้ายของสันเสริญโอ้โห
ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว
ยัดมาเอ้า
เปิดอะคาเดมี่หน้าแอคแอคเลยทุกนี้โอ้โห
โอ้ตั้งมุมกล้องถูกด้วย
เปิดอะคาเดมี่
บอลส่งมาให้ที่สรวัตร
อันนี้เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ย
เข้า แต่จบสกอร์นี้ก็
เข้าอยู่ดี
ชิงกันอยู่
ใช่
พี่จะก้มหน้าไม่ได้
พี่ตัง
โค้งสวย
สวย
เฮ้ย
อุ้ย โอ้เรียบร้อย B ชิงกับ A แล้ว B ชิงกับ A แล้วครับ
A ชิง
ใช่แล้วครับ
A ชิงกับ B ชัวร์แล้วครับ ใช่
ใช่ครับ